Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นชาว จี ที เอ ไฟว์ เอ็ม ทุกคนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ตามคำขอที่หลายๆคนลองขอมา นั่นก็คือ จี ที เอ ไฟว์ เอ็ม นั่นเอง สำหรับคลิปนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยผมก็โดนรถชนนะครับ ก็ต้องมานอนที่โรงพยาบาล ไปไปมามาเปิดในทวิตเจอแต่โอ้โหเด็ดๆทั้งนั้นเลย แต่ทีนี้ตอนที่ผมอัดคลิปมันเป็นตอนประมาณตีห้าก็คนค่อนข้างที่จะเริ่มไปนอนกันแล้ว ก็เลยไม่มีหญิงให้จีบ ก็จบแล้วนะครับ ก็ต้องไปฟาร์มนะ โอเค มาอ่าจริงๆแล้วเนี่ย จริงๆผมไม่ต้องนอนก็ได้นะครับ แต่เดินอยู่ดีโดนรถชน ก็เลยต้องนอนนะครับ มามาโยกก่อนครับ มาออกกำลังกายแอโรบิกตอนตีห้ากัน โอเคแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะ เติมเลือด รถที่เราจะใช้ฟาร์มวันนี้ก็คือม้าโพนี่นะ ต้องบอกเลยว่า แรงมากๆ แต่มันไม่ใช่รถของผม มันเป็นรถของเพื่อนผมอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือผมลองขับครั้งแรกนะ ก็ตกใจนิดหน่อย เพราะว่าคิดว่ามันจะไม่แรง แต่มันกลับแรง แบบสองร้อยกว่า วันนี้เนี่ย อากาศค่อนข้างดีนะครับ ฝนไม่ตก แดดกำลังดีนะ ถือว่าอากาศสดชื่นกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ผมเนี่ยใส่เสื้อกันหนาว นึกว่าจะหนาวที่แดดร้อน วันนี้ที่ผมจะไปฟาร์มก็คือขุดเหมือง เป็นการขุดเหมือง โดยที่เขาเรียกว่ายังไงอะโดยที่เราแค่มีบัตรทำงานก็สามารถขุดเหมืองได้ คุณผู้ชมจะเห็นที่เป็นรูปรถ นะครับ สีเหลืองๆซึ่งรถที่อยู่ใกล้ๆกับผมมันคือ process ก็คือการล้างหินก่อนนั่นเอง ส่วน ที่ที่ผมกำลังจะพาไป ก็คือที่ที่เราจะต้องก็เรียกว่า ต้องขุดหินก่อนหรือว่าการขุดเหมืองนั่นเองนะครับ นะ โอเคนะครับ ผมเนี่ย ได้ขุดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็เลยไม่ต้องขุดก็เหลือไป ล้างหินหรือว่า process นั่นเองนะ นี่นะครับ สถานที่ด้านหน้าที่เป็นรูปรถก็คืออ่าที่ process นะ เดี๋ยวเราก็มา process กันก่อนเลยนะครับ เอาจริงๆตอนที่ผมเล่นเนี่ยก็ หลอนๆนิดนึงนะเพราะว่า ผมได้ยินเหมือนมีเสียงคนขับรถตามหลัง แต่พอแบบมาดูจริงๆไม่มีใคร <laughs> ก็หลอนๆหน่อยนะ ก็เลยแบบจอดรถดูก่อนว่ามันมีใครตามมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ ตรงนี้ก็คือที่ process หรือว่าเขาเรียกกันว่าที่ล้างหินนะครับ นะ ก็เดินมากดตัว E นะครับ ก็จะได้เป็นพวกเศษทองแดงหรือว่า พวก เพชรหยาบอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็จะมีทองด้วยนะครับ process ก็ใช้เวลา ผมตีไปประมาณ สัก ไม่เกินห้านาทีนะครับเพราะว่า หินที่เราขุดเนี่ยมันได้รอบหนึ่งคือสองร้อย ชิ้นหรือว่าสองร้อยอัน โอเคครับต่อไปเดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าจุด ในแต่ละที่มีอะไรบ้างนะครับตรงนี้ที่เป็นรูปดาวเนี่ยคือกระดาษกลาง หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า เขาเรียกกระดาษกลางหรือเปล่าส่วนเมืองบนก็จะมีเกี่ยวกับฟาร์มผลไม้ต่างๆนะครับ มีพวกตกปลานะ มี war zone นะครับสำนีไว้มี war zone เนี่ยนะ war zone จะเป็นรูปปักหมุดนะ โอเคนะครับประมาณนี้นะเซิร์ฟเวอร์ จริงๆมันมี ฟาร์มอีกเยอะเลยแต่ ในคลิปนี้เราเอาเป็นขุดเมืองก่อนนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดเราจะฟาร์มหมดเมืองเนี่ยผมบอกเลยว่าคลิปหนึ่งก็ ไม่พอนะครับต้องแบบแบบนานอยู่เหมือนกันถ้าเกิดฟาร์มหมดเมือง โอเคนะครับตอนนี้เราก็ เอ่อ process เรียบร้อย แต่ ปัญหาก็คือ รถโพนี่นะครับแดงเถือกแล้วตอนนี้ แดงมากๆเลยครับควันขึ้นด้วย เรียบร้อยฮะ รถพัง เดี๋ยวผมต้อง ส่ง ส่ง location ให้กับเพื่อนผมก่อน เราก็ได้แต่นั่งรอนะครับ นะ ยังดีที่มี มีช่างอยู่ในเมืองอยู่หนึ่งคนนะครับถือว่า โชคดีของผมไปนะครับ เหมือนว่าจะมาถึงแล้วนะครับ นี่ ช่าง ฮีโร่ของผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เป็นหมอเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ เป็นช่างด้วยฮะ เป็นทุกอย่างครับ
อ๋อเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ใช่ครับ ซ่อมได้ด้วย
แล้วมันแล้วแล้วมันพังได้ไงอ่ะ
น่าจะชนบ่อยหรือเปล่าครับ
ผมไม่ได้ชนอะไรเลยนะ ผมขับมาแบบ แบบดีที่สุดอะ อยู่ดีๆแบบลงรถปุ๊บควันควันออกเลย
ดีสุดเลย
อยู่ดีๆควันออกอะ
ผมว่ามันพังเพราะความหล่อหรือเปล่า
เออ ใช่ปะวะ
ที่พูดมันก็มีส่วน
<laughs>
ไม่ปฏิเสธเลย
อันนี้คิดตังค์เท่าไหร่ครับเนี่ย
ผมคิด
แต่ผมให้หมดตัวเลย
มีเท่าไหร่ครับ
อ่าผมให้หมดตัวเลขเลขเลขเท่าไหร่เลขเท่าไหร่
สิบเก้าบาท
เลขผม ไอดี
โอ้
สองฮะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเก็บที่ผมก็ได้ถ้ามันไม่พอนะ
เฮ้ย ไม่แน่ใจอ่ะ แป๊บนึงนะ ผม ไอ ดี อะไรไม่รู้ ไอ ดี สองแหละ
อันนี้อันนี้ผมให้หมดตัวนะไม่ต้องทอนนะครับ
ขอบคุณครับ
มีเท่าไหร่เนี่ยหรือขาดเท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมจ่ายให้
ไม่ผมให้ฟรี
เออขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
เราจะไปไหนต่อ จะไปไหนกันต่อครับ
ผม ผมจะไป process ไอ้พวกแร่อะ
ล้างแร่หรือยังครับ
ล้างล้างแล้วครับ
อ๋อ ไป ไปในเมืองเลยใช่ไหม
ไปจุด ใช่ใช่ใช่
โอเค เดี๋ยวผมไปส่งเพื่อนที่กะลาดแดงนะครับ
โอเคครับ
โอเคครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เจอกันครับ
ขึ้นเลยฮะ
อ่า อีกอย่างหนึ่งครับ เพื่อนเพื่อนผมบอกว่าแบบผู้เล่นใหม่ได้กาชาจริงไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
ผมผมก็เพิ่งมานะครับเนี่ย
เอาผมให้เราไม่ใช่นี้
ไม่ไม่อีกคนหนึ่งอันนั้นอีกคนหนึ่ง อันนั้นผมเทาใช่ใช่
เอาเหรอครับ อ๋อ อันนี้ อันนี้มาตอนไหนครับเนี่ย
อันนั้นได้คือ
มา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  ยังไงดีอะมามาเมื่อคืนอะ
อ๋อ มาเมื่อคืน
ใช่ใช่
เราชื่อดี ซี ว่าอะไรอ่ะ
อันอันวาซูจิโอ
อันวาซีจีโอ ก็คือมาด้วยกัน
อันว่าอะไรนะเซจิโอ
เดี๋ยวนะ คือมาด้วยกันนี่คือใครแนะนำมาไหมครับ หรือว่าเจอเอง
ผมผมเขามาตามผม
ก็เนี่ย คนนู้นอะคนนู้นอะ
อ๋อ แล้วเจอที่ไหนอะ เจอประเทศนี้ที่ไหน
เจอผ่านเพื่อนอีกทีหนึ่ง
อ๋อ เพื่อนอยู่ในประเทศนี้ไหมครับ
เพื่อนเขาเป็นหมออะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนผมเป็นหมอผมแอบตามมาไม่มีใครรู้
อะ เพื่อนเป็นหมออยู่ที่นี่เหรอครับ ชื่ออะไรอะ
ใช่ใช่ชื่อคาราเมลอะครับ
อ๋อ ไอ้คาราไม โอเครู้แล้ว
ไม่รู้อะ ไม่รู้เขาจำผมได้ปะ
เดี๋ยวเขาชวนมาแล้วจำกันไม่ได้เหรอ
เขาไม่ได้ชวนไม่เขาไม่ได้ชวนผมผมเห็นเขาผมหาเซิร์ฟไงเพราะว่าแบบเหมือนแบบเซิร์ฟอื่นคนมันเยอะแล้วผมมัน
อ๋อ
กระตุกอ่ะผมก็เลยหาเซิร์ฟที่แบบคนไม่ค่อยเยอะมาก
อ๋อโอเคหัวเอ่อไอดีอะไรนะครับน้องชุดน้ำเงินอะ
มันดูไงครับ ไอดีแปดสิบเก้าครับ
ตรงดีลีทครับผม
ดีลิท
แปดสิบเก้าครับ
ทีหลังลุงอย่าเบียดแบบนั้นอีกนะ
ขอบคุณครับ
เปิดเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอให้ได้ขอให้โดนฮะ
ครับ
ครับผม
เจอกันครับ
ครับผมขึ้นแล้วเลยจ้า
ครับผม
เป็นไง เราต้องมี skill ในการขอ
หลังจากที่ผม คุยกับ เขาน่าจะเป็นนายกหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็ผมก็ได้ขอกาชาไปนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ สามารถไปติดต่อขอกาชาผู้เล่นใหม่ได้นะครับหรือว่ากาชากิจกรรมนั่นเอง นะ ถือว่าใจดีมากๆเลยนะครับ มาครับตอนนี้เราถึงจุด process แร่ต่างๆนะครับก็จะมีทองแดงมีทองมีเพชร นะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามา process กันก่อนเลย ระหว่าง process เนี่ยเดี๋ยวผม น่าจะขอเปิดกาชาหน่อยละกันนะครับ แต่เดี๋ยวบอกก่อนนะครับว่าถ้าเรา process เสร็จแล้วเนี่ย เอาไปเอาของไปขายที่จุดสีเขียวนะครับแล้วก็เรียกว่าตลาด economy นะ มามาเปิดกาชาสุ่มรถโพนี่กันดีกว่า เพื่อจะมีดวงกับเขาบ้าง แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ครั้งที่สองครับ ไม่ได้ฮะครั้งที่สามไม่ได้ฮะครั้งที่สี่ ได้ตังค์มาสามร้อย ครั้งที่ห้าก็ไม่ได้อยู่ดี ครั้งที่หก เหมือนเดิมครับ ครั้งที่เจ็ดได้ส้ม โอเค เรามา process เพชรกันดีกว่า เดี๋ยว process ให้เสร็จก่อนละกันนะ อันนี้เป็น process ทองแดงนะครับ ต้องบอกเลยว่าทองแดงค่อนข้างที่จะได้เยอะมากๆเลยนะ ระหว่างนี้ก็เปิด กาชาที่เหลือ เพื่อแบบลดมาอะไรเงี้ยนะ แต่ผมก็ไม่มีดวงจริงๆอะไม่ได้อะ โลกสุดท้ายครับ เรียบร้อยครับได้หมู จบฮะเกลือ ก็ของที่ได้ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยว น่าจะเอาไปขายได้นะเดี๋ยวค่อยเอาไปขายแล้วกัน อันนี้น่าจะเป็น process ทองคำนะครับ ก็เดี๋ยว process เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปตลาด economy กันต่อเลยนะ มาครับเดี๋ยวหาทางออกก่อน ผม เพิ่งเคยมาครั้งแรก จำทางเข้าทางออกไม่ได้ แล้วมันออกแล้วมันออกตรงไหนวะนะ ไอ้ผม แป๊บนึงนะมันมันเห็นมันเห็นมันมีทางออกตรงนี้ ใช่ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า โอเคใช่ครับทางออกสวย ไปครับผม มาโคมาโคนี้ <laughs> มาพอดีคู่ใจนะ เดี๋ยวเราไปตลาดอีโคโนมีกันต่อเลยครับ โอเคครับตอนนี้ก็ถึงตลาด อีโคโนมีเป็นที่เรียบร้อย ก็ คุณผู้ชมจะสังเกตได้ว่า หลอดอาหาร หลอดนอนหลอดอาบน้ำของผม กำลังจะหมด ต้องรีบแล้วฮะจังหวะนี้ต้องรีบขาย ไม่งั้นตายครับหมอไม่มีด้วย ก็ขายถือว่า ราคาดีอยู่นะครับสำหรับการขุดเหมืองอย่างเดียวนะ ก็ได้มาทั้งหมด หกพัน นะครับ เดี๋ยวเรา ไป กาลาดกลางกันดีกว่าไปกินอาหาร ต้องบอกเลยว่าอาหารนะครับ จะกินได้เป็นพื้นที่เฉพาะพื้นที่นะ เขาจะมีแบบ จำกัดพื้นที่ในการกินนะครับอาหาร ก็จะมีพวกกาลาดโรงพยาบาลสถานีสถานีตำรวจนะ โอเค เดี๋ยวเรามากินอาหารก่อนเลยนะครับ มา น่องไก่ แต่เป็นแฮมเบอร์เกอร์ มากินก่อนกินก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออันวาครับ
กับใครครับเนี่ย
กู ไม่เล่นละ
อะไรนะครับ
กับใครครับ
กับใคร
ใช่
มากับใครใช่ไหม
อ๋อมากับใครเสียงมันหายมามากับเพื่อนไอ้ที่แต่งตัวเป็นชุดงัว
อ๋อคนที่ไปเมื่อกี้ปะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แล้วนี้ทำไมนอนเช้าจังครับ
ยุ่งอ่ะไปยุ่งเรื่องของเขาทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้จะถามอะไรอ่ะ
ก็นอนนอนนอนเช้าครับ
อ๋อเข้ามาอยู่ไหมคะเนี่ย
น่าจะเข้ามาอีกทีนึงน่าจะตอนกลางคืนเลยครับ
อ๋อ
ครับอันนี้มีผมขอรถกันได้ไหมผมจะต้องอาบน้ำไปซื้อครีมอาบน้ำก่อน
เฮ้ยผมขายให้มา
เดี๋ยวให้ก็ได้ครับเดี๋ยวพี่ให้
อ่ะเดี๋ยวให้ให้ผู้หญิงให้ก็ได้
พี่อะไรครับ
ไอดีแปดแปดสิบเก้าครับ
โอ้ยจะกระทืบรถ
เอาเลือดดูสบู่นิดนึงครับ
อ่ะแล้วก็มีอ่ะ มีอันนี้ไหมครับไอหมอน
ไม่ไม่มีข้าว
เมื่อกี้พี่ให้อะไรไปหมอนไม่ใช่เหรอหมอนก็สบู่ปะ
อ๋อเห็นแล้วขอบคุณครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ต้นอาบข้างบนนู้น
ถือว่าผมโชคดีมากๆเลยนะครับ ที่มาเจอกับพี่สาว คนสวยนะ ใจดีมากๆเลยให้หมอนกับครีมอาบน้ำผมมานะ เดี๋ยวเรารีบไปนอนก่อนนะครับ จุดนอนจะอยู่ที่กาลาดนะครับ ที่กาลาดก็จะมีจุดนอน มีห้องน้ำ มีเตียงให้เราหิวเลือด แต่การนอนเตียงก็ต้องเสียตังค์นะครับ มาเดี๋ยวเรามาอาบน้ำกันต่อเลยฮะ ผมไม่แน่ใจว่าที่นี่เขาอาบน้ำรวมหญิงชายหรือเปล่านะ เพราะว่าเห็นมีห้องน้ำแค่สามห้องเท่านั้นเอง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผู้หญิงเขาอาบกันตรงไหน เดี๋ยวเรามาเก็บตังค์สักนิดหนึ่งนะครับ ตังค์ที่เราได้จากการฟาร์มนะ มีเป้าหมายที่จะเก็บตังค์ซื้อรถแรงๆสักคันหนึ่ง เพื่อที่จะได้ไม่ต้องยืมคนอื่นนะครับ เพราะว่ารถผู้เล่นใหม่เอาจริงๆมันก็เล่นมันก็ใช้ได้ แต่ทีนี้มันมันช้าไง ผมผมต้องการรถแรงๆ โอเคเดี๋ยวเราไปขอบคุณพี่เขาดีกว่านะ ที่เขาช่วยชีวิตผมไว้ ไม่งั้นเนี่ยผมตายแน่เลยถ้าเกิดผมไม่ได้อาบน้ำ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวผมก็ต้องไปแล้วนะครับนะ เพราะว่าวันนี้ฟาร์มไปแค่อย่างเดียวนะ อ่าอีกจุดหนึ่งนะครับ อันนี้คือจุดที่ผู้เล่นใหม่ที่เข้าเมืองมาครั้งแรกก็จะเป็นจุดตรงนี้นะครับนะ สามารถมากดรับรางวัลได้ที่ตรงตัวของลิงนะ โอเค แวะจกปูนสักนิดหนึ่งแล้วกันต้องมีตำรวจสองคนถึงจะจกปูนได้ แต่จกปูนได้ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะหนีได้หรือเปล่านะโอเคนะครับ ถ้าใครอยากจะมาเล่นด้วยกัน ก็สามารถกรอก whitelist ได้ที่ Discord นะครับนะ แล้วก็มาเจอกันได้ในเมือง PastelCity นะครับสำหรับคลิปนี้ผมบังว่าก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม